လာကေ
မီလာလေ
တညချေအိုတော့ချဖူးနော်
嗯
ကေအိုတော့လီနော်ချဖီယောကြီးကေအိုတော့ချဖူးဖန်းတောက်ချိုကလေးကတဲ့
really
နီကဲဒီနော်
ကဲဒီ
ဘာချာကလူစမချီလာတဲ့ကျ
ရှိလို့
မဲခလီနေကြော်တော့ပေါ်နေလောနော်
ကျော်ပေါ်နေ
ဘာဘီကတော့ဘိုးတော့ဝီဟာတဲ့ကဲလေကျ
ဟာကဲ
โอเคလာတီလာမီခိုးလာနော်ဖူနော်အဲ့ဒီဖြူ
မမေဟာကဟာကဲနာကဲလေ
အဲခါဒီမီနော်ခါနေမီနော်ကဲတဲ့ချီမောတဲ့ရကဲဒီတို့ရှိ
ရှင်နာကနေရှင်နာကဲကလာတော့ချိုတော့ချို
အာမဲချီနော်နေချီနော်ကဲလာတော့ချိုတော့ချိုနော်อืม
မမေမီနာကနေမီစနေစနာ
မဲမီမီစနေစနာမီနေ
မီနေ
အဲโอเคพื้นเดนซาวเวนี่แหละนี่เวนี่แหละ
นี่ဝဲတာခေါ်ချီ
ขอชิคุยนี่ลีจะพื้นเนี่ยขอชิคุยนี่หรอแค่แค่พอโดวิดีโอแค่เนี่ยแพ้คีกโทคีชิแจเนาะดอลลาจูนเนาะแค่แค่ลาจูนเนาะพี่เอ่อแค่นี้จะพื้นเนี่ยขอชีคุยลีเนาะขอชีคุยลีเนาะ
ခေါ်ချီခွေ
ราชาดูอาตาชัวคลินดูดิสอปานี่ขอชีคุยเนี่ยหรอเนาะเวลาล่ามาซาใจหรอเนาะสิบลิยวนเนาะพื้นเนาะพื้นน้องเมียเขาล่ะ
ဟာလေ
น้องเขาแต่หรอ
အော်ဒါကလည်းအော်တဆူလောလီ
ตาสุลอลี
อืม
อ๋อตาสุอ๋อตาสุเลม
မ
มือน้ำมือฮาลปากันนี่กะ
လမဟာခေါ်
นั่นละขอกันมันจะกุยดม
လမ
มันจะโนตาก็จะก็จะตาคลีเนาะพูเนาะตาเวปะจะเนาะที่มันตาคลีต่อเนี่ยดูพาราเกนเนี่ยดูเกหม
อืม
อืมตาตะโกซอกิแม่ปูจะเนี่ย
อืม
อ๋อตัวเราเดินยารีเค
อืม
จะเตียเราเราไม่ซาตะเพลือกะ
တဖလလာ
ตะเพลือเราหมอ
อืม
ไม่อาเพลือดอตะบูลาเนาะโอเคสิบเลยยัวละเนาะแต่เนี่ยเกี่ยวดอกพือดอลลี่
อืม
เพื่อนเนี่ย
เที่ยวแล้วไปลี
ไปเที่ยวดอลลาร์สาลีเบนนี่ประตูดอลลาร์สาเลโทรศัพท์ปที่ลาซาโทรศัพท์หมอพื้
อืม
มาได้นี่ไปเกปที่บาลาสานกอ
อืม
อันนี้อันนี้สิบเลือเกนาเตเลละเนาะแล้วมันแต่เนี่ยดอนตะมุเตสาตามีเมียพื้
อืม
ตะมุสิบลือสิเพื่อนสานพนลี
จะพอจะลี
เออ
แต่ละจะเลียซอสมุทีซาเลอลี
อ๋ออาเลียซอเกียวอ่ะจินะอีอาเลียซอไงเกตามุกูมกโอเค
จะสก็กูหมอแล้ว အလတေရာနေတီဘာစစခုစစခုစစမှုလည်းတီဘာ
อืม
อืม
สิบดูย้อนหน่อยนี่
စီဘလကကချာ
อืม
ခေါပလိုလာဟေတဂီတာဘာ
မေ
တောဆိုကေခုတော့ခုနေလောလေစစာဒီ
อืม
တီဘာဒီအော်ဒီစစမှုစစခု
อืม
อืม
မေสิบดูย้อน
ဘလကကချာနမလာ
မေချ มันจะจะพูเนี่ยอาซาปะรบแต่ปานี่ขอชีคุยว่าบากาบาตัวที่นี่แหละหมอแม่ชาจะพูเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันจะตาจ้าลอนี่กิเลญาดิเจ
လာ
จ้าลอมันจะดูจักว่าดูจานะลอ
อืม
จ้าลอถือว่าจะซอเตราซิบลือก็ช่วยยาเสดีบาชาบาบลออาจะพีได้ว่าตาเมื่อบายว่าจะเนี่ยอาซาปนลอซาตลาตลา
ပနောလာ
မေဘာชาတော့ချိုခဲတဲ့မဆာဒီစနော်ကစားရချိုကေဝဒီအောဟေဝဒီတာကီတာဘာဒီနော်
โอเค တဂီတာဘာဒီ
မောကစားချိုကေကေတော့ပူပဲကောနာကတဲ့နော်လကွာတော့တော့ဟေကေဘာကွာထောဘနော်တော့အာကနေဒကတိပါချဖူနော်လဲပဖေပနော်တော့ဟေကေဘာတော့ကွာတော့ချဖူမွေးစလာနော်အနေမောရချိုကေဘိုင်ဘိုင်ဖီဘိုင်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 မိုင်တဘိုင်ဘိုင်เออဘိုင်ဘိုင်
ဘိုင်ဘိုင်
ဘိုင်ဘိုင်နီအဲ့နီနီရတဲ့။